ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Warbird Tales เรื่องเล่าเครื่องบินรบครับคุณผู้ฟัง วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับ EP พิเศษ ที่เราจะโฟกัสไปที่ภารกิจที่โด่งดังที่สุด เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์สงครามแปซิฟิกมากที่สุด และที่สำคัญ มันคือเวทีแจ้งเกิดที่ทำให้โลกต้องจารึกชื่อของ Lockheed P-38 Lightning ในฐานะเพชฌฆาตระยะไกลอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณพร้อมแล้ว รัดเข็มขัดให้แน่น ตรวจสอบออกซิเจน แล้วดำดิ่งไปสู่หมู่เกาะโซโลมอน ในวันที่ 18 เมษายน 1943 กับผม กัปตัน Intro ใบสั่งตายจากวอชิงตัน The Death Warrant คุณผู้ฟังครับ ปกติแล้วเครื่องบินรบยุคสงคราม fighter หน้าที่หลักคือ หมาล่าเนื้อ คอยไล่กัดเครื่องบินข้าศึก หรือคุ้มกันเครื่องทิ้งระเบิด รัศมีทำงานก็แค่สั้นๆ บินไปกลับ 2-3 ชั่วโมงก็น้ำมันหมดแล้ว แต่ P-38 Lightning เกิดมาเพื่อทำลายกฎนั้นครับ ในฤดูใบไม้ผลิปี 1943 สหรัฐถอดรหัสลับได้ว่า จอมพลเรืออิโซโรกุ ยามาโมโตะ มันสมองของกองทัพเรือญี่ปุ่น ผู้บัญชาการที่วางแผนถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ จะเดินทางไปตรวจเยี่ยมทหารที่เกาะบูเกนวิล โจทย์คือ เป้าหมายอยู่ห่างออกไปกว่า 400 ไมล์ทะเล ไปกลับเกือบ 1,000 ไมล์ และเราต้องไปดักรอเขาที่กลางทางให้ตรงเวลาระดับวินาที ในคลังแสงของสหรัฐตอนนั้น Spitfire บินไม่ถึง F4F Wildcat ช้าไป Corsair ยังไม่พร้อม มีเพียงหนึ่งเดียวที่ทำได้ นั่นคือ Lockheed P-38 Lightning วันนี้เราจะมารู้จัก P-38 ผ่านภารกิจ Operation Vengeance กันครับว่า เจ้าปีศาจหางคู่ลำนี้ถึงเป็นพระเอกคนเดียวที่รับบทนี้ได้ Part 1 กายวิภาคของนักฆ่า Anatomy of an Assassin ทำไมต้อง P-38 คำตอบอยู่ในดีไซน์ที่ประหลาดแต่อัจฉริยะของมันครับ 1. หัวใจคู่ Twin Allison V12 Engines ภารกิจนี้ต้องบินเหนือทะเลล้วนๆ ถ้าเครื่องยนต์ดับไปตัวหนึ่ง คุณก็กลายเป็นเหยื่อฉลาม แต่ P-38 มีสองเครื่องยนต์ มันมอบความมั่นใจให้นักบินกล้าบินลึกเข้าไปในแดนข้าศึก แบบที่เครื่องยนต์เดียวไม่กล้าทำ เสียงเครื่องยนต์ เสียงของมันไม่ใช่เสียงแผดคำรามแหลมเหมือนพวกญี่ปุ่น แต่มันเป็นเสียงทุ้มต่ำ นุ่มนวล เพราะผ่านเทอร์โบซูเปอร์ชาร์เจอร์มาแล้ว มันคือเสียงของพละกำลังที่ซ่อนเร้นครับ 2. ถังน้ำมันยักษ์ Long Range Capability นี่คือไฮไลท์ครับ เพื่อให้บินไปถึงจุดดักซุ่ม P-38 ในภารกิจนี้ต้องติดตั้งถังน้ำมันสำรอง Drop Tanks แบบพิเศษ ใต้ปีกข้างหนึ่งติดถัง 165 แกลลอน แต่อีกข้างต้องสั่งตีพิเศษ ติดถังยักษ์ 310 แกลลอน ใหญ่ขนาดลงไปนอนแช่ได้เลย มันทำให้ P-38 กลายเป็นปั๊มน้ำมันบินได้ที่มีเขี้ยวเล็บ 3. เขี้ยวเล็บที่น้ำมูก Nose Mounted Guns นี่คือปัจจัยชี้ขาด เครื่องบินทั่วไปปืนอยู่ที่ปีก ต้องตั้งระยะบรรจบ Convergence แต่ P-38 ปืนทั้งหมด.50 4 กระบอก และปืนใหญ่ 20 มม 1 กระบอก อัดแน่นอยู่ที่น้ำมูก ข้อดี คุณไม่ต้องกังวลเรื่องระยะยิง ไม่ว่าจะไกล 800 หลา หรือใกล้ 50 หลา เล็งตรงไหนกระสุนไปตรงนั้น มันคือเลื่อยไฟฟ้าที่ตัดปีกข้าศึกให้ขาดได้เลยในชุดเดียว Part 2 การบินที่เงียบกริบ The Silent Flight 07.25 นาทีกวาดาลคาแนล ฝูงบิน P-38 16 ลำ ทะยานขึ้นฟ้าด้วยน้ำหนักเกินพิกัด Overloaded นักบินต้องประคองเครื่องอย่างระมัดระวังไม่ให้ยางระเบิด กลยุทธ์ Wave Top Flying เพื่อหลบเรดาร์ญี่ปุ่น พันตรีไมเคิลมิเชล ผู้นำฝูง สั่งให้บินต่ำเรียบผิวน้ำ สูงแค่ 30-50 ฟุต ตลอดระยะทางกว่า 400 ไมล์ทะเล ความรู้สึกนักบิน ลองนึกภาพคุณขับรถเฟอร์รารี่ด้วยความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ต้องขับบนเส้นด้ายแคบๆ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง ห้ามเปิดวิทยุคุยกัน ห้ามเผลอ แดดเปรี้ยงๆ สะท้อนผิวน้ำเข้าตา ร้อนจนเหงื่อท่วมชุดนักบิน เสียงเครื่องยนต์ครางหงิงหงิงชวนหลับ แต่วูบไม่ได้ วูบคือตาย การนำทางใช้แค่เข็มทิศกับนาฬิกา Dead Reckoning ถ้าคำนวณพลาดแค่นิดเดียว จะไม่เจอใครเลย แล้วน้ำมันจะหมดกลางทะเล แล้วความแม่นยำระดับเทพเจ้าก็เกิดขึ้น 09.34 น ตรงตามแผนเป๊ะ จุดดำๆปรากฏขึ้นเหนือเกาะบูเกนวิล เป้าหมาย เครื่องบินทิ้งระเบิด G4M Betty สีเขียวลายปลามสองลำ ผู้คุมคัน A6M0 6 ลำ บินอยู่สูงกว่า พันตรีมิเชล สั่ง drop tanks เสียงโลหะดีดตัวกึก ถังน้ำมันร่วงลงทะเล P-38 ที่เคยอุ้ยอ้าย กลับมาเป็นนักสู้เต็มตัว ฝูงบินแบ่งเป็นสองทีม Killer Flight ทีมสังหาร 4 ลำ พุ่งเข้าหาเบ็ตตี้ Cover Flight ทีมคุ้มกัน 12 ลำ บินไต่ระดับไปจัดการซีโร่ Part 4 วินาทีสังหาร The Kill Seconds ตรงนี้ขอเล่าแบบ slow motion นะครับ เพราะมันเร็วมาก ซีโร่ที่อยู่สูงกว่า พุ่งดิ่งลงมาใส่ทีมสังหารทันที ร้อยเอกตันโทมัสแลนเฟียหักเลี้ยวไปสู้กับซีโร่ จึงเหลือร้อยโทเร็กซ์บาร์เบอร์ขับ P-38 ชื่อมิสเวอร์จิเนียเพียงลำเดียวที่ไล่กวดเป้าหมายหลัก เครื่องบินเบ็ตตี้ของยามาโมโตะเห็นท่าไม่ดี นักบินญี่ปุ่นกดหัวดิ่งลงยอดโตรย หนีเข้าไปในป่าดงดิบ แต่หนี P-38 ไม่พ้นครับ บาร์เบอร์เร่งเครื่องอลิสันตามไปติดๆ มุมมองนักเลงเครื่องบิน ซีโร่อาจจะคล่องกว่าซีโร่ แต่ในจังหวะไล่กวดทางตรงแบบ drag race แบบนี้ พลังเครื่องยนต์คู่ของ P-38 กินขาดครับ ระยะ 1,000 หลา บาร์เบอร์ยังไม่ยิง ระยะ 500 หลา เขากดไก เสียงปืนทรบเสียงปืนกล.50 และปืนใหญ่ 20 มม ดังสนั่นห้องนักบิน กระสุนพุ่งเป็นลำแสงเส้นตรงจากน้ำมูก P-38 นี่คือข้อดีของ Nose Mounted Guns ที่ผมบอก มันเจาะเข้าที่เครื่องยนต์ขวา และปีกของเครื่องบินญี่ปุ่นอย่างแม่นยำ ชิ้นส่วนเครื่องบินญี่ปุ่นกระเด็นว่อน ควันไฟลุกท่วมทันที เครื่องบินเบ็ตตี้ของยามาโมโตะสูญเสียการควบคุม ปีกขวาหักสะบั้น เครื่องม้วนตัวแล้วพุ่งปักลงไปในป่า ตูม สาวสูงของควันดำพวยพุ่งขึ้นเหนือยอดไม้ ปิดตำนานจอมพลเรือผู้ยิ่งใหญ่ Part 5 บทสรุปและเกร็ดที่คุณไม่รู้ Trivia 1. ปริศนา ใครยิง เป็นดราม่ามายาวนานครับ แลนเฟียอ้างว่าเขายิง แต่จากการตรวจสอบซากเครื่องบินและวิถีกระสุนในยุคหลัง ยืนยันว่าเร็กซ์บาร์เบอร์คือคนที่ยิงกระสุนนัดสังหารเข้าที่ท้ายเครื่องและปีกของเบ็ตตี้ แลนเฟียยิงซีโร่ แต่กองทัพไม่อยากให้แตกแยก เลยแบ่งเครดิตกันไป 2. รหัสลับ Pop Goes the Weasel เมื่อบินกลับถึงฐาน นักบินวิทยุแจ้งรหัสว่า Pop Goes the Weasel Weasel ตายแล้วทำให้กองบัญชาการรู้ทันทีว่าภารกิจสำเร็จ 3. ความรู้สึกของซีโร่ นักบินซีโร่ที่รอดชีวิตมาได้ เคนจิ ยานากิยะ เล่าภายหลังว่าเขาช็อกมาก เพราะไม่คิดว่าจะมีเครื่องบินศัตรูโผล่มาที่นี่ และ P-38 พวกนั้นเร็วและดุดันเกินกว่าจะไล่ทันในจังหวะดิ่งหนี Boom and Zoom Outro มรดกแห่งสายฟ้า คุณผู้ฟังครับ Operation Vengeance ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางการทหาร แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ปรัชญาการออกแบบของ P-38 Lightning มันอาจจะเลี้ยวไม่เก่งเท่าซีโร่ แต่มันบินไกลกว่า เร็วกว่า และยิงแรงกว่า มันคือ muscle car แห่งเวหา ที่ใช้พลังดิบเถื่อน เอาชนะความพริ้วไหว ถ้าไม่มี P-38 ในวันนั้น ยามาโมโตะอาจจะรอด และสงครามอาจจะยืดเยื้อออกไปอีกนาน นี่คือเรื่องราวของปีศาจหางคู่ กับภารกิจล้างแค้นสถานโลกครับ Next Step ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวการดวลเดือดแบบนี้ ครั้งหน้าอยากให้ผมจับคู่มวยไหนดีครับ ระหว่าง F6F Hellcat vs Zero มวยถูกคู่แลกหมัดกันมันๆ หรือ Spitfire vs BF 109 ศึกคลาสสิกแห่งยุโรป คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ แล้วผมกัปตันจะมาเล่าให้ฟังใน Warbird Tales สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ